เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ลงเตะเป็นนัดแรกของฤดูกาลในคืนวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายน หกสาม เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี ในคืนวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลับลงมาเตะเป็นนัดแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เราไปไล่เรียงผลการแข่งขันกันตั้งแต่คู่แรกกันเลยครับ ฟูแล่มเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอล ศูนย์ประตูต่อสาม เวสต์แฮมยูไนเต็ดแพ้ให้กับนิวคาสเซิล ศูนย์ประตูต่อสอง คริสตัลพาเลซเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งประตูต่อศูนย์ และคู่สุดท้ายลิเวอร์พูลแชมป์เก่าเปิดบ้านเฉือนเอาชนะน้องใหม่ลีดยูไนเต็ดไปได้ สี่ประตูต่อสาม จากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อเลยครับ ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนัดแรกของฤดูกาลมีทีมที่ลงแข่งไป แปด ทีมนะครับ ทีมที่ได้ สาม คะแนนก็ไล่ไปตั้งแต่อาร์เซนอล นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล คริสตัลพาเลซ ทีมที่ลงแข่งไปแล้วและยังไม่มีคะแนนก็ไล่ไปตั้งแต่ลีดยูไนเต็ด เซาท์แฮมป์ตัน เวสต์แฮมยูไนเต็ด และฟูแล่มนะครับ โดยนัดแรกของฤดูกาลก็ยังมีลงเตะต่อเนื่องในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายน ซึ่งมีลงเตะกันอีกหลายคู่นะครับ เราก็จะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ